สนับสนุนโดยไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา โซฟแฮร์ผมดูหนาช่วยลดผมขาดหลุดร่วง โซฟสกิน Skin Youth Drop Milky Lotion Sunscreen กันแดด คุมมัน กันผิวแก่
สัปดาห์นี้ต้องบอกว่าเรายังคงปักหมุดพามาตะลุยกินกันที่ลาดหญ้า-ท่าดินแดง วงเวียนใหญ่ Ep.2 ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระป้าดำมาแล้ว โอ้โห ใช้ตะเกียบแซะก็ออกเลยอะ ไก่ก็คือนุ่มมากจะพามากินหอยแครงลวกกัน ก็คือร้านหอยแครงลวกเจ๊พาค่ะ แนะนำแบบ ดิบพามากินของหวานกันบ้าง อืมชื่นใจ วันนี้เราจะพามาตะลุยกันย่านเดิมเลย ลาดหญ้า-ท่าดินแดง วงเวียนใหญ่แถวๆนี้ละกัน โดยที่คอนเซปต์ยังเหมือนเดิมค่ะ เราจะพามาตะลุยกินสตรีทฟู้ดกัน สัปดาห์นี้ค่ะ ร้านแรกที่จะพามาทาน ชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวไก่มะระป้าดำ ร้านนี้นะคะ เป็นร้านเด็ดของย่านนี้เลย ไก่เขาเนี่ยนุ่มแบบร่อนออกจากกระดูก แล้วก็น้ำซุปมีวิธีการทำที่ไม่เหมือนที่อื่น ถ้าเกิดสมมติว่ามาค่ะ เมนูเด็ดแน่นอนนะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวเป็นเส้นเล็กหรือว่าบะหมี่ไก่แล้วก็ใส่มะระ แต่ว่าอีกอันนึงที่เป็นทีเด็ดเหมือนกันก็คือบะหมี่ตีนไก่แห้ง ราคาเนี่ยธรรมดา ห้าสิบ นะคะ พิเศษ เจ็ดสิบ
งั้นเราเอาพิเศษเป็น
เป็นน้ำแล้วกัน ปกติจะกินแห้ง แต่ว่าที่เนี่ยเขาบอกว่าน้ำซุปพิเศษกว่าที่อื่น แต่พิเศษยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังตอนที่ก๋วยเตี๋ยวมาแล้วนะคะ ถ้าเกิดพิเศษต่างกับธรรมดายังไงนะคะ
ให้น่องเพิ่มอะค่ะ ถ้าเป็นธรรมดาตอนนี้ก็จะเป็นแค่เนื้อค่ะข้อ
อ่ะนี่ค่ะมาแล้วก๋วยเตี๋ยวไก่มะระป้าดำ เมื่อกี้พี่ยุ้ยบอกว่าถ้าเกิดสมมติว่าพิเศษสิ่งที่จะได้คือนี่นะคะน่องเพิ่ม ถ้าเกิดสมมติว่าธรรมดา ห้าสิบบาทก็คือเนื้อขาข้อตั้งไหนอยากกินแล้วอะมาค่ะ นี่คือตีนไก่นะคะ จะมีตีนไก่มีข้อ มีตีนสามข้อหนึ่งแล้วก็น่องหนึ่งดูไก่สิโอ้โห ทุกคนมันเปื่อยแบบใช้ตะเกียบแซะก็ออกเลยอะเบาๆ อ่ะอันนี้อีกชามหนึ่งที่ถูกต้อง เมื่อกี้จะสั่งไม่พิเศษ พอจะสั่งไม่พิเศษปุ๊บไม่มีน่องไก่เราก็เลยสั่งพิเศษค่ะ เพราะว่าเราเป็นสายโปรตีน แล้วดูนะ เมื่อกี้เอิงเห็นพี่เขาอะคลุกเส้นมากับกระเทียมเจียวแล้วอะ เส้นมันดูแบบดูสิคะบะหมี่เส้นเล็กๆ แล้วก็แบบไม่ติดกันเป็นก้อนอะอื้อหือน่ากินมาก น่ากินมาก เขาเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะคะ แต่ว่าปกติก็ไม่ใช่สายมะระเหมือนกันนะ แต่เดี๋ยวจะลองชิมให้นะว่ารสชาติมันขมมากน้อยอ่ะ อันนี้ก็คือไม่เคยกินเหมือนกัน ชิมน้ำซุปก่อนนะคะ เพราะว่าข้อมูลเนี่ยบอกมาว่าน้ำซุปที่เนี่ยแตกต่างจากที่อื่น คือเขาอะเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นก็จริงนะ แต่ว่าน้ำซุปอะค่ะเขาใช้กระดูกหมูในการเคี่ยว เพราะฉะนั้นมันจะมีความหวานของกระดูกหมู แล้วก็ที่สำคัญเขาไม่ใช้ซีอิ๊วดำเขาจะใช้น้ำตาลปี๊บหรือไม่ก็เป็นน้ำตาลมะพร้าวในการที่จะเคี่ยวแล้วเวลาเขาเคี่ยวนะคะเคี่ยวทุกอย่างรวมกันกับสมุนไพรจีนเพราะฉะนั้นน่ะรสชาติจะได้กลิ่นหอมความเป็นสมุนไพรพุ่งออกมาเลย อ๋อ ดีมาก กินกับไก่สิ ของจริงไก่ดีมากอยากสั่งเกาเหลาอีกชามคือไก่อะค่ะเนื้อแบบความเข้มข้นของรสชาติของน้ำซุปอะอยู่ที่เนื้อไก่แล้วอะแล้วไก่ก็คือนุ่มมากแบบเมื่อกี้เห็นไหมคะตะเกียบแบบแตะเบาๆอะก็ร่อนออกมาเลยอร่อยสุดๆ นึกว่าจะเละยังหนึบอยู่ค่ะ อืมอร่อยอ่านี่คือข้อนะคะ เดี๋ยวเราจะลองกัน กรึบกรับขนาดไหน อืมเอ็นอะทุกคนแต่เอ็นนุ่มมีความเป็นข้อกระดูกอ่อนนิดนึงกึกกึกกึกแต่เอ็นนุ่มละลายไปเลย ดีมากชิมอีกชามหนึ่งค่ะบะหมี่หุยเส้นหอมมาก หอมมาก เส้นอร่อยแล้วเลยค่ะสำหรับคนที่ไม่ชอบปรุงนะเส้นแบบหอมแล้วก็นุ่มหนึบไม่เละไม่จับตัวเป็นก้อนอุ้ยลืมชิมมะระขอชิมมะระก่อน ใจใหญ่มากชิมชิ้นใหญ่ กินได้ได้
ได้
ขมไปนิดนึงแต่อร่อยค่ะกินเอาสุขภาพอ๋อแต่ถ้าเกิดเป็นบะหมี่แห้งเขาจะเป็นมะระสดซึ่งเอิงไม่กินเอิงว่าขมกว่าแน่นอน เกิดเป็นต้มเนี่ยเขาจะเป็นแบบนี้มาให้ กินน้ำก่อน ถ้าเกิดใครเป็นสายปรุงนะคะที่แนะนำก็คือเขามีพริกเผาของทางร้านที่ทางร้านทำเองหน้าตาก็คือเผ็ดมากเอาจริงๆใครที่รู้สึกว่าเป็นคนแบบกินเผ็ดแบบอนุบาลก็คือให้ใส่นิดนึงเออจะลองใส่นิดนึงดูว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ อันนี้คือเขาบอกว่าเป็นเวอร์ชั่นที่ modify แล้วเป็นเวอร์ชันสองเพราะว่าเวอร์ชันป้าดำคือป้าดำคือคุณแม่ของพี่ยุ้ย เวอร์ชันป้าดำเนี่ยเผ็ดกว่านี้แต่พี่ยุ้ยเอามาทำก็คือลดความเผ็ดลงมาแล้วแต่สำหรับเอิงเอาเรื่องนิดนึงปลายช้อนปึ๊บ แล้วก็เอิงว่าเผ็ดแล้วเหอะโอ้โหดูสีดิโอ้โห ทุกคนคะแค่ปลายช้อนช้อนกาแฟนะโอ้แต่สีดูน่ากินขึ้นมาทันทีเลยอะ เผ็ด กับเค็มแนะนำให้ปรุงอย่างอื่นเพิ่มด้วยค่ะน้ำตรงน้ำตาลต้องใส่เข้าไปให้มันกลมกล่อมใครอยากจะมากินร้านนี้นะคะก๋วยเตี๋ยวไก่มะระป้าดำสามารถมาทานได้ค่ะเขาเปิดเช้ามากหกโมงเช้าปิดบ่ายสองนะคะเปิดทุกวันยกเว้นวันจันทร์ค่ะ มาค่ะต่อจากร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระป้าดำนะคะจะพามากินหอยแครงลวกกันซึ่งต้องบอกว่าร้านนี้เป็นร้านดังย่านวงเวียนใหญ่อีกเช่นเดียวกันก็คือร้านหอยแครงลวกเจ๊พาค่ะร้านนี้ต้องบอกว่าเป็นร้านสตรีทฟู้ดที่เปิดมาเกือบสี่สิบปีแล้วนะคะหอยแครงที่นี่เนี่ยมีทีเด็ดมากกว่าที่อื่นก็คือหอยแครงเขาว่าตัวใหญ่แล้วก็สดมากถ้าเกิดมาเขามีให้เลือกสองแบบมีราคาเดียวเลยค่ะคือจานหนึ่งอ่ะร้อยบาทมีให้เลือกสองแบบคือแบบสุกกับแบบไม่สุกน้ำจิ้มมีสามแบบแบบซีฟู้ดคือเผ็ดแบบหวานแล้วก็แบบซีฟู้ดผสมกับน้ำจิ้มหวานก็คือเป็นกึ่งกลางก็คือมีสามแบบเริ่มต้นจากน้องสุกก่อนดีกว่านี่คือสุกเวลากินเขาก็ให้นี่มานะคะอุปกรณ์ก็คือที่จิ้มสุกก็คือจะแบบน้องก็จะประมาณนี้ไม่ค่อยเต่งเท่าไหร่เอิงขอจากผสมแล้วกันแต่แบบแค่นี้ อืม น้ำจิ้มเขาเค็มนำเปรี้ยวตามแล้วก็เผ็ดอยู่แบบสดมั่งสดมากนะคะหอยแครง
อันนี้แบบเลือดสาดบ้าง
สังเกตก็คือจะเห็นว่าน้องนั้นเต่งตึงและดูเลือด <laughs> ส่วนตัวเอิงคิดว่ายังไงควรจะสั่งแบบที่มีน้ำจิ้มซีฟู้ดเพราะมันช่วยชูรสจริงๆค่ะถ้าเกิดน้ำจิ้มหวานอาจจะหวานไปหน่อย เนี่ยอืมแนะนำแบบ ดิบไม่รู้ว่าเอิงกินได้ไม่รู้คนอื่นกินได้หรือเปล่าคือมันไม่ได้คาวเลือดอะค่ะแต่ย้อนกลับมาแบบสุกอีกทียังไม่แน่ใจจะชิมกับน้ำจิ้มหวาน อืมรู้แล้วแบบสดอะมันจะสายคนที่ชอบกินลาบก้อยอะนึกออกไหมคะจะมีกลิ่นแบบความนัวของเลือดสดอยู่แต่ว่าถ้าเกิดแบบสุกอะมันจะไม่มีกลิ่นกลิ่นเลือดอย่าเรียกว่ากลิ่นคาวเลยบางคนก็ชอบหนึบหนึบกว่าหน่อยแบบสดจะนิ่มกว่าแบบสุกจะหนึบกว่าส่วนน้ำจิ้มแนะนำว่าแบบผสมอร่อยที่สุดค่ะถ้าเกิดแบบหวานมันคือหวานมันไม่เหมาะกับของที่เป็นลวกจิ้มแบบเนี้ยค่ะควรจะมีความแบบแซ่บๆหน่อยน้ำจิ้มที่นี่นะคะซีฟู้ดเค็มนำเปรี้ยวตามแล้วก็เผ็ดตามผสมกันสองอย่างอร่อยที่สุดค่ะ ถ้าเกิดใครอยากจะมาทานนะคะร้านเจ๊พาหอยแครงลวกก็สามารถมาทานได้ค่ะเขาเปิดบ่ายสามที่บ่ายสี่แหละประมาณสักบ่ายสี่แล้วก็ปิดสี่ทุ่มเปิดทุกวันเลยค่ะยกเว้นวันจันทร์นะคะไหนๆมาเจ๊พาหอยแครงแล้วตรงข้ามแบบมองไปแล้วเห็นเลย ทับทิมกรอบวงเวียนใหญ่เจ้าเก่าแก่เปิดมาคู่ขี้ร้านนี้ประมาณสามสิบเจ็ดปีร้านนั้นสี่สิบปีเดี๋ยวจะข้ามไปกินซะหน่อยค่ะล้างปากเป็นของหวานล้างปากร้านนี้เด็ดมากเหมือนกันถือว่าเป็นร้านทับทิมกรอบร้านแรกเลยของวงเวียนใหญ่ค่ะ อาหารคาวมาสองแล้วนะคะปิดท้ายค่ะพามากินของหวานกันบ้างต้องบอกว่าร้านนี้เนี่ยไม่ไกลจากหอยแครงคือข้ามถนนมาถึงเลยค่ะร้านนี้คือร้านทับทิมกรอบดวงพรหรือว่าร้านทับทิมกรอบวงเวียนใหญ่ค่ะคือถ้าเกิดสมมติว่ามาที่วงเวียนใหญ่แล้วไม่มาแวะร้านนี้ถือว่ามาไม่ถึงนะคะเพราะว่าร้านนี้เขาเป็นร้านทับทิมกรอบเจ้าเก่าแก่เจ้าแรกที่วงเวียนใหญ่เปิดขายมาแล้วมากกว่าสี่สิบปี ที่เด็ดของเขาค่ะคือกะทิที่เขาใช้เขาใช้กะทิคั้นสด แล้วก็ทับทิมกรอบของเขาค่ะ เขาใช้แห้วแก่ เพราะฉะนั้นแห้วแก่เนี่ยมันจะมีความกรอบกว่า แล้วก็แป้งของทับทิมกรอบเหนียวหนึบ แล้วก็นอกจากทับทิมกรอบนะคะ ที่เด็ดของที่นี่อีกอย่างหนึ่งก็คือมะพร้าวแก้ว จริงๆมะพร้าวแก้วก็คือมะพร้าวกะทินี่แหละค่ะ แต่ว่าเขาเอาไปเคี่ยวกับน้ำตาลทรายเคี่ยวจนมันเหนียวหนึบหอมออกมาเป็นมะพร้าวแก้ว แล้วก็ยังไม่หมดนะคะ มาที่เนี่ยนอกจากมีทับทิมกรอบมะพร้าวแก้ว สิ่งที่ต้องสั่งก็คือสริม สริมที่นี่ก็เป็นสริมทำเอง นี่ค่ะ ร้านนี้นะคะ ทับทิมกรอบแม่ดวงพร ตำนาน สี่สิบ ปี ให้ดูไฮไลท์ของเขาก่อนก็คือทับทิมกรอบ อันนี้เอิงสั่งเป็นเมนูรวมทุกอย่างนะคะ mix all <laughs> ไหนๆมาแล้วต้องชิมทุกอย่าง นี่คือทับทิมกรอบของเขาค่ะ สีสวยเหมือนกับสีทับทิมจริงๆเลย เขาเลือกใช้แห้วที่แก่นะคะ จะได้กรุบกรอบ แล้วก็นี่ อันนี้เป็นทีเด็ดอีกอย่างหนึ่งที่ต้องสั่งก็คือมะพร้าวแก้วมะพร้าวแก้วเป็นมะพร้าวที่ทำมาจากมะพร้าวกะทิค่ะ เอามาเคี่ยวกับน้ำตาลสูตรพิเศษออกมาเป็นมะพร้าวแก้ว สีขาวนวลเนื้อแน่นหนึบ แล้วก็มีสริม จริงๆอ่านชื่อว่าซาริมเนาะ เขาอ่านชื่อว่าซาริมนะคะ ซอโซ่สระอา นุ่มเหนียวหนึบ แล้วกะทิที่ใช้ก็เป็นกะทิคั้นสด เขาใส่แห้วมาให้ด้วยนี่ เป็นแห้วสดแบบนี้ค่ะ เขาใส่มาให้ด้วยนะคะ น่ากินจังเลย เมื่อกี้นี้เห็นไป เออรู้สึกว่าทับทิมกรอบมันน้อยไป มันไม่สวย เอาใหม่ค่ะ เทคสองมา อันนี้สั่งแบบทับทิมกรอบแล้วก็มะพร้าวแก้ว มาค่ะ ให้ดูตั้งแต่เริ่มต้น เห็นไหมว่ากะทิอันเนี้ยค่ะ ให้ดูตั้งแต่กะทิเลย กะทิเขาใช้แบบหัวกะทิราดข้างบน มันก็จะมีความข้นคลัก แล้วก็ โอ้ยดูสิ เนี่ยมันต้องอย่างนี้ เขาเอามะพร้าวกะทิไปเคี่ยวกับน้ำเชื่อม จนได้เป็นมะพร้าวแก้ว เราไม่พูดถึงความอ้วนนะคะ เราพูดถึงความน่ากิน โอ้ยตายแล้วดูสีสัน ทุกคน เขาเหมือนอะไรรู้ไหม เขาเหมือนแบบในสโนว์อะ ในหิมะอะ แล้วก็ดูสีสันนะ เขาทำสีสันออกมาน่าทานมาก เพราะอะไร เพราะว่าเขาตั้งใจเลยว่าทับทิมกรอบ เขาอยากจะให้สีออกมาเหมือนกับเม็ดทับทิมจริงๆ มันดูน่ากินมากค่ะ ของหวานก็คือของหวานค่ะ ชื่นใจ อืม อืม กรอบมาก แต่เขาจะไม่ใช่แป้งบางมากนะ เขาจะมีแป้งหนึบๆ อร่อย แล้วจริงๆร้านนี้ไม่ได้มีแค่ทับทิมกรอบนะคะเขามีขนมจีนน้ำยากะทิขายด้วย คือถ้าเกิดว่าใครแบบอยากกินอาหารคาว ก็คือมาทานอาหารคาว แล้วก็กินทับทิมกรอบต่อได้ สนนราคาจะมีราคาถ้วยเล็กกับถ้วยใหญ่ อันนี้คือขนาดถ้วยเล็ก ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นปกติทับทิมกรอบมะพร้าวแก้วคือ สี่สิบ บาท แต่ว่าถ้าเกิดใส่ทุกอย่างเหมือนเหมือนชามแรกที่เอิงสั่งมา สี่สิบห้า บาท แต่ว่าถ้าเกิดไซส์ใหญ่ค่ะ จาก สี่สิบ บาทก็ขึ้นไปเท่าหนึ่งเป็น แปดสิบ แล้วก็จาก สี่สิบห้า ก็จะเป็น เก้าสิบ บาทค่ะ ใครอยากจะมาทานร้านทับทิมกรอบวงเวียนใหญ่นะคะ เขาเปิดตั้งแต่ แปดโมงครึ่งจนถึง สองทุ่มครึ่งเปิด สิบสอง ชั่วโมงยาวๆไปเลย แล้วก็เปิดทุกวันค่ะ จันทร์ถึงอาทิตย์ หยุดแค่วันเดียวต่อเดือน คือพุธสิ้นเดือน พุธสัปดาห์สุดท้ายของเดือนค่ะ รู้ไหมคะว่าผมหงอกหรือว่าผมขาวไม่ได้เกิดจากการสร้างเม็ดสีสีขาวนะคะ ผมหงอกหรือว่าผมขาว แต่ฝรั่งค่ะ ส่วนใหญ่เขาจะเรียกผมเทานะคะ หรือว่า gray hair ข้อเท็จจริงทางวิทยาศาสตร์ค่ะ ไม่ได้มีสาเหตุจากการสร้างเม็ดสีขาวแทนเม็ดสีดำนะคะ แต่ว่าสาเหตุจริงๆ เกิดจากการที่รากผมไม่สร้างเม็ดสีทำให้ผมกลายเป็นเส้นผมที่ไม่มีสี ก็เรียกว่าผมขาวหรือว่าผมเทาค่ะ เส้นผมสีขาวหรือว่าสีเทา มักจะเกิดขึ้นเวลาที่เรามีอายุมากขึ้นนะคะ แต่บางครั้งก็สามารถพบได้ในคนที่อายุไม่เยอะค่ะ ที่เขาเรียกกันว่าผมหงอกก่อนวัย แล้วก็อย่างที่บอกค่ะ รากผมของเราไม่สามารถสร้างเม็ดสีสีขาวได้นะคะ เม็ดสีที่เกิดขึ้นกับผมก็เหมือนเม็ดสีที่เกิดขึ้นกับผิวค่ะ มี สอง ชนิดนะคะ เซลล์สร้างเม็ดสีที่เรียกว่าเมลาโนไซต์จะสร้างเม็ดสีหรือว่าเมลานินเข้าไปฝังในเนื้อผม ซึ่งเมลานินมี สอง ชนิดค่ะ ชนิดแรกชื่อว่ายูเมลานิน ยูเมลานินทำให้ผมมีสีดำแล้วก็สีน้ำตาล ส่วนตัวที่สองค่ะคือฟีโอเมลานินทำให้ผมมีสีน้ำตาลแดง ซึ่งสีตามธรรมชาติของเส้นผมนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับชนิดค่ะ อย่างเช่นยูเมลานินหรือว่าฟีโอเมลานิน การกระจายตัวรวมถึงปริมาณของเม็ดสีในเส้นผมของเรา ถ้าคนไหนมีเม็ดสีที่เยอะเม็ดสีเข้มข้น เม็ดสีสีเข้ม ก็จะมีสีผมที่เข้มค่ะ แต่ว่าอย่างที่เราทราบกันดีค่ะ สีผมเข้มของเราก็จะมีเข้มหลายระดับนะคะ อย่างเช่น ตั้งแต่สีดำจัดไปเลยคล้ายๆกับผงถ่าน ไปจนถึงดำอ่อน ดำปกติสีน้ำตาล ส่วนคนที่มีเม็ดสีน้อย สีผมก็จะอ่อนลงค่ะ นี่คือเรื่องของสีผมตามธรรมชาติของแต่ละคนนะคะ ส่วนสาเหตุของการเกิดผมหงอกค่ะ ถ้าเกิดจะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆนะคะ เกิดจากการที่เซลล์สร้างเม็ดสีที่รากผมของเราเนี่ยเสื่อมสภาพ คือไม่สามารถสร้างเม็ดสีได้ปริมาณเท่าเดิม ในภาวะที่เรายังไม่แก่นะคะ ตัวเม็ดสีเนี่ยก็จะไปฝังค่ะ ตามก้อนโปรตีนเคราตินในเส้นผม ทำให้สีผมของเราเข้มขึ้นตามชนิดของเม็ดสีนั้นๆ แต่พอร่างกายของเราเริ่มแก่ไปเรื่อยๆ เซลล์สร้างเม็ดสีสร้างเม็ดสีได้น้อยลง เม็ดสีเหล่านั้นเสื่อมสภาพไปฝังตามโปรตีนในผมน้อยลง สีผมของเราก็จะอ่อนลงเรื่อยๆค่ะ จากผมนะคะ
สีดำขลับดำเข้มเลย ก็จะสีดำค่อยๆลดลงจนกลายเป็นสีเงินหรือว่าสีขาวที่เราเรียกกันว่าผมหงอกนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ผมสีขาว ผมสีเทา หรือว่าผมหงอกไม่ได้มีสาเหตุจากการสร้างเม็ดสีขาวแทนสีดำ แต่ว่าเกิดจากกระบวนการสร้างเม็ดสีสร้างได้น้อยลงนั่นเองค่ะ
Soap It by Soap.
ก็เริ่มสังเกตตัวเองแล้วว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเอง ผมร่วงเป็นกระจุกเลย คือผมมันร่วงทุกที่จริงๆ คือก่อนหน้านี้มิวใช้มาเยอะมาก มิวลองจนท้อจริงๆ ลองจนท้อแบบคิดว่ามันคงไม่ดีขึ้นแล้วแหละค่ะ ทุกอย่างมันเริ่มตันจริง สวัสดีค่ะ ชื่อพีรยาสุพัฒนบวรกิจ ชื่อเล่นชื่อมิวค่ะ ตอนนี้มิวเป็นสาวออฟฟิศค่ะ คือมิวเป็นคนที่สุดทุกอย่างจริงๆ ตอนทำงานใช่ไหมก็คืออ่ะข้าวไม่กินก็ได้ไม่เป็นไรแต่งานต้องเสร็จ หรือว่าแบบเพื่อนนัดปาร์ตี้ยันตีสี่ตื่นเช้ามาทำงานก็มีนะ สุดทุกอย่างจริงๆค่ะ จนวันหนึ่งค่ะ ทุกอย่างมันเริ่มตันจริง แต่คือไม่ใช่งานตันนะคะ ท่อตัน ท่อตันจริงๆ หันไปมอง อ้าว ผมร่วงเป็นกระจุกเลย มันไปอุดตันตรงท่อระบายน้ำก็เริ่มสังเกตตัวเองแล้วว่า เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเอง มันเกิดจากการที่มิวทำงานหนักเกินไป แล้วก็คือกินไม่เป็นเวลา นอนไม่เป็นเวลา ทำให้ร่างกายสุขภาพอะมันไม่ดี ไม่ถึงขั้นแบบเฮ้ย ไม่สบายเจ็บป่วยต้องเข้าโรงพยาบาล แต่สิ่งที่มันเริ่มออกมาก็คือผมเนี่ยแหละเริ่มร่วงค่ะ เครียดมาก เครียดมากจริงๆ ฉันใช้ชีวิตไม่ดีหรอ ฉันไม่ดูแลตัวเองขนาดนั้นเลยหรอ คือผมมันร่วงทุกที่จริงๆ มันทำให้มิวรู้สึกว่าไม่ได้แล้ว ต้องหาวิธีจัดการกับมันแล้วจริงๆค่ะ คือก่อนหน้านี้มิวใช้มาเยอะมาก หลักหมื่นอะหมดไปเยอะมาก แต่ว่าผมมันก็ยังเหมือนเดิม มิวลองจนท้อจริงๆ ลองจนท้อแบบคิดว่ามันคงไม่ดีขึ้นแล้วแหละ ด้วยความที่เสียมาเยอะอะเสียมาเป็นหมื่นแล้วอะแล้วพอมาเจอของโซแพรก่อนที่มิวจะใช้จริงๆ มิวก็เข้าไปดูรีวิว คนเขาใช้เยอะมากนะคะทำไมไปอยู่ไหนมาทำไมฉันถึงไม่รู้จัก product ดีๆแบบนี้ เขาใช้แล้วเห็นผลจริงๆ มิวก็เลยตัดสินใจว่าโอเค ฉันจะใช้โซแพรนี่แหละที่เป็นตัวช่วยกู้สถานการณ์ผมร่วงคืนมาค่ะ จะต้องทานวิตามินวันละ สอง เม็ด เขาจะเป็นสูตร day สำหรับตอนเช้า หนึ่ง เม็ด แล้วก็สูตร night สำหรับตอนกลางคืนอีก หนึ่ง เม็ด มันมีอะไรที่แบบว่าเร็วๆได้ไหมคือกินทีเดียวตอนเช้าแบบขอเป็นแค่เม็ดเดียวได้ไหมทำไมต้องมี สอง สูตรอะคือไม่เข้าใจ แอดมินเขาก็เลยบอกมิวว่าวิตามินของโซแพรเราเนี่ยมีวิตามินเยอะมาก มี ยี่สิบสี่ ชนิด คือแทบจะเยอะที่สุดในท้องตลาดเลยค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือการใช้แชมพูของโซแพรค่ะ ไม่เคยเจอแบรนด์ไหนเป็นแบบนี้เลยนะ ให้มิวอะใช้โซแพรสลับกับแชมพูที่มิวใช้เดิมอยู่แล้ว ตัวโซแพรที่มิวใช้อะค่ะ มิวใช้เป็นสูตรขจัดรังแค เนื่องจากว่าศีรษะเราแห้งอยู่แล้ว มันจะแห้งมากกว่าเดิม เพราะฉะนั้นก็คือให้ใช้สลับกับตัวเดิม อีกอย่างหนึ่งที่มิวใช้เพิ่มก็คือเซรั่มให้ฉีดแล้วก็นวดนวดใจแรกคิดว่าแบบว่ามันจะแบบเหนียวเหนียวหนืดหนืดใช้ปุ๊บหัวมันหัวแฟบทั้งที่แบบเพิ่งสระผมมา แต่ของโซแพรคือฉีดไปนวดนวดเฮ้ยเขาซึมไปเลยเขาหายแบบปิ้วหัวไม่แบนหัวไม่แฟบหัวไม่มันไม่เหนียวเหนอะหนะแล้วมันก็แบบกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะทำให้รู้สึกสดชื่นด้วย ไม่น่าเชื่อว่ามันจะเป็นไปได้ค่ะ แค่สอง week อะมันว้าวมาก มันเริ่มดีขึ้นแล้วมิวก็ใช้ต่อเนื่องค่ะ พอหนึ่งเดือนปุ๊บ สัญญาณที่ดีมาเลยคือลูกผม มันเริ่มมีแบบลูกผมขึ้นมาแบบเริ่มดีใจเนี่ยแหละ มันคือสัญญาณที่ดีแล้ว พอสามเดือนนี่คือชีวิตฉันดีแล้ว ฉันไม่ต้องไปปลูกผมแล้วอะไรอย่างงี้ ตอนแรกอะมันเป็นลูกผม แต่ว่าตอนนี้มันไม่ใช่ลูกแล้วนะ มันมันเป็นคุณพ่อคุณแม่ผม เห็นไหมคะว่าคือเขายาวขึ้นมามาแบบนี้เลย แล้วก็นอกจากนี้ค่ะมิวสังเกตว่าจากเดิมที่แบบมันรีบๆแบนๆสุขภาพไม่ดี เส้นผมอะเริ่มหนาขึ้น ตอนนี้มิว happy มาก เพราะว่าแบบผมมันสวยแล้วอะทำอะไรแบบมันก็มั่นใจ ผมมันหนาแล้วอะเมื่อก่อนผมมันอาจจะแบบมีร่วงบ้าง แต่คือทุกวันนี้ก็ไม่ไม่มีแล้วนี่ปกติเลย
พาทุกคนมาปักหมุดกันที่สี่ย่านราชวัตรย่านเก่าแก่ที่ร้านอาหารเยอะมาก สมคำร่ำลือก๋วยเตี๋ยวเนื้อบิ๊กสุราชวัตร
ดีมาก
ร้านนี้ก็เป็นร้านเก่าแก่อีกหนึ่งร้านนะคะ ชื่อว่าร้านขนมหวานป้ากรี ถ้ามาที่นี่เขาบอกว่าสิ่งที่ต้องชิมเลยก็คืออย่างและ เหมือนรู้ใจปลากิมไข่เต่า อันนี้เป็นบัวลอยเผือก อร่อยไม่ไหว